เมื่อคู่ทวินเฟลมได้มาพบเจอกันในครั้งแรก ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ เพื่อให้จิตวิญญาณเกิดการจดจำกันได้ และการได้พบเจอกันในครั้งแรก ไม่ใช่แค่การผ่านเข้ามาเพื่อให้จำ หรือเป็นการผ่านเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนอะไรบางอย่างแล้วผ่านไปเพียงเท่านั้น แต่เป็นการมาพบกันเพื่อผลักดันกันและกันให้เข้าสู่เส้นทางการเรียนรู้ และเติบโตทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการพัฒนาและเติบโตจากภายในส่วนบุคคล ซึ่งถือเป็นการเดินทางบนเส้นทางรักคู่ขนาน ที่มีระยะทางที่ยาวไกลและมีความท้าทาย ในระหว่างนี้ แต่ละฝ่ายควรอยู่ในเส้นทางหรืออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง โดยไม่ก้าวล้ำพื้นที่ของอีกฝ่าย ควรเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ควรตัดสินในความคิด การกระทำ หรือคำพูดใดๆของอีกฝ่ายให้เป็นไปในเชิงลบ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ดูแลตัวเอง และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เรียนรู้ที่จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองรักและทำให้ตัวเองมีความสุข โดยไม่ต้องคาดหวังหรือนั่งรอความรักจากใครๆ รู้จักให้อภัยตนเอง ค้นหาคุณค่าของตนเอง และความสามารถเฉพาะของตนเอง แล้วนำมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่น อย่าทำให้ชีวิตมีแต่ความว่างเปล่า และอยู่บนพื้นฐานของการเฝ้ารอเท่านั้น แต่ควรเรียนรู้และหาวิธีการที่จะทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันมีความสุขและมีคุณค่า จงรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเองให้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทวินเฟลมไม่ได้มาเจอกันเพื่อมาเติมเต็มทุกอย่างให้แก่กันและกัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสิ่งที่ขาด แต่มาเจอกันเพื่อเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และเติมเต็มตัวเองให้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆด้านทั้งสองฝ่าย ซึ่งหมายถึงแต่ละฝ่ายต้องผ่านการพัฒนาจนสามารถเติมเต็มตัวเองได้ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ ยิ่งคุณมีการดูแลตัวเอง รักตัวเอง และพัฒนาตัวเองได้มากและเร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดึงดูดคนที่ใช่ คนที่เข้ากันได้ให้เข้ามาในชีวิตได้เร็วเท่านั้น เพราะจักรวาลทำงานภายใต้กฎแรงดึงดูด และพลังงานที่คุณเป็น หากมีการสั่นสะเทือนออกไปแบบไหน ก็ย่อมจะดึงดูดคนที่คล้ายๆกันเข้ามาหาคุณได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งคำว่าการดึงดูดคนที่ใช่ หรือคนที่คล้ายๆกันในที่นี้ ก็หมายถึงคนที่เป็นคู่ทวินเฟลมอีกฝ่าย ให้กลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ได้อีกครั้ง เพื่อการรวมตัวกันของจิตวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นขอให้อย่าได้วิตกกังวลหรือเศร้าเสียใจกับการได้มาพบเจอกันแล้วต้องมีการแยกจาก แต่จงใช้ช่วงเวลาในระหว่างการแยกจากเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จงพลิกช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตที่ทำให้รู้สึกทุกข์ใจหรือเจ็บปวดทรมาน ให้เป็นการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ ทำสมาธิทุกวันเพื่อให้จิตใจสงบผ่อนคลาย เน้นรับประทานอาหารที่มีคุณค่า หมั่นออกกำลังกายให้รูปร่างสวยดูดีมีออร่า เพื่อให้ช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งหมายถึงเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง เกิดขึ้นได้ในเร็ววันนะคะ